ตลาดปลาซึกิจิ แห่งโตเกียว ปลาดิบสดๆยังมีอยู่ไหม คำตอบคือ
รสชาติเป็นไง
ปูอ่ะ อร่อย
มาโตเกียวทั้งทีอยากกินปลาดิบสดๆต้องมาที่นี่เลยค่ะ ตลาดปลาซึกิจิที่นี่นะคะ ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพระดับ restaurant เริ่มต้นเพียง 150 เยนก็ได้ทานของอร่อยแล้วคิวยาวด้วยนะ จะบอกให้ร้านนี้ไข่ม้วนจ้า มาต่อกันด้วยอีกร้านหนึ่งใครที่ชอบไข่ปลาแซลมอน ฟินฟินไข่ท่วมๆแบบนี้ก็เพียง 1,500 เยน อิ่มได้ถึง2 คนเลยนะ
แบบให้ไข่แบบให้ไข่
ที่เราชอบมากอ่ะต้องบอกว่ามันไม่คาว มันสด และมันก็ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
สดมาก มันทะลักอ่ะ มันทะลักมาตรงกล่องนี้เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็จะมีให้ยืมกินหน้าร้าน มีโชยุให้ แต่ไม่มีวาซาบิ ชิมไหมชิมไหม
ใครที่อยากทานซาซิมิทั้งหอยทั้งขาปู ปลาดิบต่างๆ มาที่นี่ที่เดียวรับรองเลยว่า ครบและคุ้ม หอยนางรมเขาตัวใหญ่มากอะ ขาปูก็สดมากอะหวานเวอร์
มื้อนี้ก็ 3,400 เยน ได้กินซาซิมิขาปูคนละหนึ่ง แล้วก็ซาซิมิหอยนางรมใหญ่มาก อีกหนึ่ง
มาแล้ว
นี่นะคะ หอยเนี่ยคือสดมากเลยทำไมรู้ป่ะ คือมันใหญ่ใช่ป่ะ มันเย็นไม่พอนี่ดูสาหร่าย สาหร่ายยังติดอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ได้โม้อะค่ะว่าแบบว่าสาหร่ายตะไคร่นมตะไคร่น้ำนี่ออกไปหมดเลย เดี๋ยวเราลองชิมกันว่าสดขนาดไหน
เลมอนมีเลมอน
ซอยซอสป่ะนิดนึง เพราะว่าเขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลมอนนิดนึง
อ่า ผมไม่เห็นท่ากินแต่ว่าเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยมากอร่อยมาก
ต่อมามาวางด้วย
นึกว่ารีสอร์ทเลยแหละ
แค่เดินกินชิมไปทีละร้านสองร้านก็ต้องบอกว่าอิ่มแล้ว แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากจะเดินเล่นต่อเขาก็มีอย่างอื่นด้วยนะ พวกเนื้อก็มี feel เป็นร้านนั่งแบบเป็นครัวจริงจังก็มี สดแล้วก็อร่อยทุกร้านแถวนั้น คนแน่นทุกร้านจริง ๆ ของฝากก็มีซื้อไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้อง ปิดท้ายคืออยากได้ฉากแบบจีเซลกับฮานโตเกียวอ่ะก็เลยมาหาร้านนั่งซะหน่อย ที่เนี่ยช่วงกลางวันเขาจะมี lunch time เครื่องดื่มราคาพิเศษแซลมอนนั่นแค่100กว่าบาท ซุปมิโซะคือสาหร่ายละลายในปากอ่ะมีโอกาสมากันนะ